สวัสดีครับ ผม MarkMetalFootballTravel ครับตอนนี้นี่ผมมาอยู่บริเวณด้านหน้าพื้นที่ของ National Textile Museum ครับหรือแปลเป็นไทยก็คือพิพิธภัณฑ์สิ่งทอแห่งชาติของ Malaysia นะก็ตรงจุดนี้ก็เป็นหนึ่งในพิพิธภัณฑ์ที่ตั้งอยู่ในกรุงกัวลาลัมเปอร์ของประเทศ Malaysia นะครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณจุดทางเข้าด้านหน้านะฮะก็สำหรับพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นี่ ถือว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ที่ก็อยู่ไม่ไกลจาก จุดของตลาดกลางเท่าไหร่นักนะครับ ตลาดกลางก็คือบริเวณพื้นที่ของเซ็นทรัลมาร์เก็ตนะครับ รู้สึกว่าจะเปิดให้เข้าชมทุกวันนะครับ เวลาเข้าชมเนี่ยก็คือช่วงเวลา 9 โมงเช้าถึงเวลาประมาณ 5 โมงเย็นนะฮะ ส่วนตรงด้านนี้นี่ก็จะเป็นจุดจำหน่ายตั๋วนะครับ แล้วก็จุดที่จะเดินเข้าไปก็อยู่บริเวณด้านภายในตรงนี้นะฮะ เอาครับเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศ บริเวณด้านภายในของพิพิธภัณฑ์สิ่งทอแห่งชาติของ Malaysia พร้อมกันครับ ก็ตอนนี้นี่ผมก็เข้ามาอยู่บริเวณด้านภายในพิพิธภัณฑ์สิ่งทอแห่งชาติของ Malaysia แล้วนะครับ ก็จะมีจุดจัดแสดงทั้งสิ้น 4 ห้องด้วยกันนะครับ ก็คือชั้นล่างตรงนี้ 2 ห้อง แล้วก็ชั้นบนมีประมาณ 2 ห้องนะครับ ตรงด้านหน้าตรงนี้นี่จะเป็นคำทักทาย ในรูปแบบภาษาต่างๆนะครับ เพราะว่าที่นี่เนี่ยจะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติจากหลากหลายเชื้อชาตินะมาเที่ยวกันนี่ภาษาไทยเราก็มีนะฮะ นี่ครับตรงนี้ครับยินดีต้อนรับนะฮะ นอกนั้นก็จะมีคำทักทายเป็นภาษาต่างๆ หลากหลายเลยนะฮะเนี่ยครับ ก็ถือว่าเป็นการต้อนรับ ผู้คนหรือว่านักท่องเที่ยวที่มาชมจากหลายเชื้อชาตินะครับ ผมอาจจะใช้เสียงด้านภายในเนี่ยอาจจะไม่ดังเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าต้องเกรงใจคนอื่นนะครับ ที่เข้ามาชมบรรยากาศด้านภายในพิพิธภัณฑ์สิ่งทอแห่งชาติของ Malaysia นะฮะ ด้านตรงนี้นี่ก็จะเป็นจุดที่จะจัดแสดงเกี่ยวกับ การเพ้นลวดลายลงบนผืนผ้านะครับนี่ครับนี่ก็จะเป็นผืนผ้าที่ เกิดขึ้นทำขึ้นในประเทศ Malaysia นะครับ ส่วนด้านตรงนี้นี่ก็จะมี เป็นขั้นตอนต่างๆนะครับ ในการทำบล็อกนะครับเนี่ยวิธีทำครับบล็อกเทคนิคนะครับ ก็หลากหลายวิธีมีตั้งแต่ขั้นตอนการ เลือกใช้ผ้านะครับ แล้วก็นำไปตากนะครับนำมาพิมพ์ลายนำไป อบนะครับบนเตานะครับนี่ครับมีอยู่หลากหลายเลยนะฮะขั้นตอนนี้ก็ไปตากด้านนอก นะครับ ก่อนที่จะมาทำเป็นบล็อกทำเป็นลวดลายต่างๆนี่โอ้โหใช้ อยู่หลายขั้นตอนนะส่วนขั้นตอนนี้ก็จะเป็นการใช้มือครับ hand painting นะครับ ลงลวดลายแล้วนะฮะ เนี่ยครับกว่าจะได้ผ้าแต่ละผืนนี่ถือว่าไม่ง่ายครับนี่ถือว่าเป็น วิถีชีวิตแล้วก็ภูมิปัญญาท้องถิ่นของบรรดาชาวบ้าน นะครับ ของทาง Malaysia เนี่ยนะครับ นะครับแล้วก็ผ้าที่ออกมานะก็จะได้เป็นลวดลายต่างๆหลากหลายนะครับมีสีชมพูสีขาว สี ออกแนวเทาๆนะครับนะครับ ก็ออกมานี่ก็จะเป็นรูปแบบที่ค่อนข้างจะสวยงามนะ ส่วนด้านนี้นี่ก็จะเป็นพวกสีหรือว่าอุปกรณ์ที่ใช้ในการพิมพ์ลวดลาย นะครับ ตรงนี้นี่ก็จะเป็นจุดหลักๆก็คือการเกี่ยวกับ ทำลายบนผืนผ้านะครับแล้วก็ขั้นตอนวิธีการต่างๆนะฮะกว่าจะได้ผ้าผืนหนึ่งเนี่ย ต้องผ่านกรรมวิธีหรือว่าใช้วิธีอะไรบ้างนะครับ นี่ตรงนี้นี่ก็มีเป็นจักรเย็บผ้านะครับ ก็เป็น silk embroidery นะครับ เนี่ยขั้นตอนการตัดเย็บแล้วก็ออกแบบลวดลายลงบนผืนผ้านะครับ เนี่ยตรงนี้นี่เป็นเสื้อนะครับ ก็สำหรับพิพิธภัณฑ์แห่งนี้เนี่ยใครที่สนใจในเรื่องเกี่ยวกับการออกแบบเสื้อผ้านะครับน่าจะถูกใจพอสมควรแล้ว พอจะได้เห็นเกี่ยวกับกรรมวิธีและขั้นตอนต่างๆส่วนขั้นตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของน่าจะเป็นการทำบล็อกนะฮะส่วนใหญ่ก็จะใช้แรงงานฝีมือโดยเฉพาะผู้ชายนะเพราะอาจจะเป็นขั้นตอนที่ค่อนข้างจะหนักแล้วก็ ต้องใช้ อยู่กับความร้อนนะครับเนี่ยครับลงบนกระทะนะครับแล้วก็นำไปตากนะครับก็ถือว่าเป็น ขั้นตอนที่ ส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้เป็นผู้ชายนะในการทำนะครับ เนี่ยตรงนี้นี่ก็รู้สึกว่าจะเป็นคล้ายๆกับชุด อ๋อเป็นรองเท้านะครับเนี่ยฮะ ลักษณะของรองเท้านะฮะแล้วตรงนี้นี่ก็มีอุปกรณ์นะกรรไกรกาว นะครับ กว่าจะได้รองเท้ามาสักคู่หนึ่งนะฮะ ก็ผมลืมบอกไปนะครับว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยค่าเข้าชมนี่อยู่ที่ประมาณ 5 ริงกิตสำหรับชาวต่างชาตินะครับ5 ริงกิตตีเป็นเงินไทยตอนนี้นี่ก็ ราวๆ40 บาทส่วนบรรดาคนท้องถิ่นเนี่ย จะได้เข้าชมในราคาที่ถูกกว่าก็คือ2 ริงกิตหรือประมาณ16 บาทนะครับตรงนี้นี่ก็จะเป็นขั้นตอนของการทำพวก การทอผ้าทอเสื้อครับ นะครับลักษณะก็จะคล้ายๆกับที่ตามบ้านเรานะครับก็จะมี การทำในขั้นตอนลักษณะแบบนี้ครับซองเขตนะฮะ นี่ครับการร้อยการเย็บนะครับผมก็อาจจะไม่เชี่ยวชาญไม่ถนัดในเรื่องของ งานฝีมือพวกผ้าแบบนี้นะฮะแต่ก็ พอที่มีข้อมูลอะไรก็พยายามจะบอกให้แก่ท่านผู้ชมนะครับ ก็สำหรับ พิพิธภัณฑ์ตรงนี้เนี่ย จะตั้งอยู่ใกล้ๆกับสถานีรถไฟเก่าของที่กรุง Kuala Lumpur ในประเทศมาเลเซียเนี่ยนะครับ แล้วก็ จะ เป็นอาคารลักษณะสไตล์สถาปัตยกรรมแบบมัวนะฮะ รูปแบบการออกแบบของตัวอาคารนี่ก็ค่อนข้างจะมีเอกลักษณ์แล้วก็มีเสน่ห์นะครับ เนี่ยครับเดินชมกันไปเรื่อยๆนะสำหรับ พื้นที่บรรยากาศ ตรงนี้นี่ผมจะถ่ายให้ชมจากบริเวณชั้นล่างกันก่อน นะครับ คำอธิบายนี่เขามีทั้งภาษามาเลย์ก็ภาษาอังกฤษนะ เนี่ยครับก็จะมีเป็นรูปปั้นจำลองนะ สำหรับการวิธีทำขั้นตอนต่างๆนะครับนี่ก็คือเอกลักษณ์แล้วก็ วัฒนธรรมการทำพวกสิ่งทอนะครับของทาง Malaysia นะครับ ก็จะไม่แตกต่างจากบ้านเรานะ ในพื้นที่ของ Southeast Asia หรือว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ย ก็จะมี ลักษณะการทำสิ่งทอหรือว่าผ้านี่แบบคล้ายๆกันนะแต่ลักษณะของผ้าเนี่ยก็อาจจะมีความแตกต่าง นะครับของ Malaysia นี่ก็อาจจะเป็นพวก เป็น คล้ายๆกับผ้าบาติกนะครับ ของเรานี่ก็อาจจะเป็นพวกผ้าไหม นะครับเดินดูกันไปเรื่อยๆนะครับ จุดตรงนี้หลักๆนี่ก็จะเกี่ยวกับเรื่องราวของสิ่งทอแล้วก็วิธีการทำนะครับ สำหรับจุดของห้องแรกนะ ส่วนนี้เป็นวิวัฒนาการนะครับของพิพิธภัณฑ์สิ่งทอ ใน Malaysia นะฮะเนี่ยครับข้อมูล กว่าจะ จากยุคสมัยอดีตครับยุคขาวดำจนมาถึงยุคในสมัยปัจจุบันเนี่ยนะครับ นี่คือบรรยากาศของจุดแรกนะเอาครับเดี๋ยวไปชมบรรยากาศในจุดอื่นๆของพื้นที่ภายในพิพิธภัณฑ์สิ่งทอแห่งชาติของ Malaysia กันต่อครับ ครับมาต่อที่จุดต่อมาก็เป็นห้องที่2ก็ยังอยู่บริเวณชั้นล่างครับจุดตรงนี้นี่หลักๆนี่ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับผ้าบาติกนะครับซึ่งถือว่าเป็นผ้าที่เป็นเอกลักษณ์และก็สัญลักษณ์ประจำชาติ Malaysia นะฮะเนี่ยครับตรงนี้ก็จะเป็นประวัติเรื่องราวของ จุดกำเนิดของผ้าบาติกในประเทศ Malaysia นะครับ ก็ถือว่าเป็น เอกลักษณ์อัตลักษณ์ของ ทาง Malaysia นะถ้าบ้านเรามีผ้าไหมเนี่ยที่ Malaysia ก็จะมีผ้าบาติกนะแล้วก็จะมีภาพของชุดผ้าบาติกนะครับการแต่งกายของทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะ ส่วนตรงนี้นี่ก็จะเป็นพวกบรรดาภาพของชนพื้นเมืองใน Malaysia นะครับแล้วก็จะมีกลุ่มพวก คนเชื้อสายจีนใน Malaysia นะครับ Malaysia นี่จะมีความหลากหลายของเชื้อชาตินะไม่ว่าจะเป็นคนมาลายูนะครับคน จีนนะครับคนอินเดียนะครับแล้วก็ยังมีคนไทยคนสยามหรือว่าคนไทยพลัดถิ่นนะฮะรวมไปถึงพวกบรรดาชนพื้นเมืองนะครับ เนี่ยครับก็จะเป็น ชุดของผ้าบาติกนะครับในชุดเสื้อแขนสั้นนะครับแล้วก็ชุดเสื้อแขนยาวส่วนผู้หญิงนะก็จะเป็นชุดแบบยาวแล้วก็มีลักษณะคล้ายๆกับผ้าถุงนะครับ นี่ก็จะเป็นชุดแต่งกายของสุภาพสตรีนะครับคือวัฒนธรรมของบาติกเนี่ยยังเป็นข้อที่ถกเถียงกันอยู่ครับระหว่าง Malaysia กับทางอินโดนีเซียซึ่งเป็นเพื่อนบ้านกันนะฮะ ก็ทั้งสองชาติเนี่ยก็พยายามที่จะ เหมือนกับว่าอวดอ้างว่าตนเองเนี่ยเป็นเจ้าของวัฒนธรรมของผ้าบาติกนะครับสุดท้ายเนี่ยต้องไป ให้ศาลโลกเนี่ยตัดสินกันเลยนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ย ฝ่ายที่ได้ชัยชนะแล้วก็ได้เป็นเจ้าของวัฒนธรรมเนี่ยก็คือทางด้านของ อินโดนีเซียแต่จริงๆนะ Malaysia ก็ไม่ได้ยอมรับเท่าไหร่นะครับแม้ว่าศาลโลกจะตัดสินให้ผ้าบาติกเนี่ยเป็นวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของอินโดนีเซียไปแล้วนะ แต่ทาง Malaysia เนี่ยพวกเขาก็ยังคิดว่าพวกเขาเนี่ยก็ยังเป็นเจ้าของต้นตำรับแล้วก็วัฒนธรรมของผ้าบาติกนะครับ เนี่ยครับการแต่งกายของพวกบรรดาชาวพื้นเมืองนี่เป็นการแต่งกายของ ชาวซาราวักนะฮะพื้นที่ซาราวักเนี่ยอยู่บริเวณเกาะบอร์เนียวนะ Malaysia เนี่ยผมบอกไว้ก่อนว่าจะมี2ฝั่งนะครับก็คือฝั่งตะวันตกแล้วก็ อีกจุดหนึ่งเนี่ยก็จะเป็น พื้นที่ โซนฝั่งตะวันออกนะครับฝั่งตะวันตกเนี่ยก็จะเป็นที่ตั้งของพวกเมืองหลวงอย่าง Kuala Lumpur ที่เที่ยวอย่างปีนังมาลากายะโฮบาลูนะครับส่วนซีกฝั่งตะวันออกเนี่ยทางเกาะบอร์เนียวก็จะมี เมืองหลักๆรัฐหลักๆก็อย่างซาบาซาราวักพวกนี้นะฮะ ก็ถือว่าความเจริญเนี่ยมีความแตกต่างกันแบบสุดขั้วเลยนะครับฝั่งซีกตะวันตกเนี่ยดูเหมือนจะได้รับการพัฒนามากกว่า ส่วนทางฝั่งซีกตะวันออกทางเกาะบอร์เนียวเนี่ยก็ยังค่อนข้างที่จะดู ยังไม่ค่อยเจริญเทียบเท่ากับฝั่งตะวันตกนะหลายพื้นที่นี่ยังเป็นพื้นที่ป่าดงดิบอยู่เลยนะครับแล้วก็มีชนพื้นเมืองเนี่ยอาศัยอยู่ส่วนภาพนี้นี่ก็จะเป็นการแต่งกายของพวกบรรดาชาวอินเดียนะครับในประเทศ Malaysia นะฮะเนี่ยครับวัฒนธรรมอินเดียใน Malaysia เนี่ยก็ มีมานานแล้วนะครับพวกเขานี่เข้ามาอยู่ใน Malaysia เนี่ยก็น่าจะเป็น100 ปีแล้วนะครับสำหรับกลุ่มผู้อพยพชาวอินเดียนะครับ นี่ก็เป็นจุดบริเวณชั้นแรกนะครับก็เป็นห้องแสดงชั้นที่2เดี๋ยวเราเข้าไป ชมบริเวณจุดอื่นๆนะครับก็คือบริเวณจุดชั้นด้านบนนะฮะซึ่งถือว่าก็ยังมีสิ่งที่น่าสนใจให้ได้ติดตามชมกันนะฮะเอาครับเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมคลิปบรรยากาศบริเวณจุดชั้นบนกันต่อครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นห้องจัดแสดงห้องที่3ที่ผมจะพาทุกท่านเข้ามาชมกันนะครับห้องนี้นี่ก็ จะเป็นเกี่ยวกับเสื้อผ้าของ การแต่งกายแบบ มาเลหรือว่ามาลายูนะครับมาเล textile นะครับ แล้วก็จะมีจุดของพวกเครื่องประดับนะฮะ ที่จะประดับอยู่บนเสื้อผ้านะฮะ ก็ลักษณะนี้เหมือนกับจะเป็นทองคำนะฮะพวกที่เราเห็นเนี่ยอย่างเสื้อผ้า อย่างนี้ครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับเนี่ยครับตรงด้านนี้นี่ก็เสื้อผ้าผู้ชายเนี่ยลักษณะที่เห็นเป็นสีเหลืองๆสีทองนะก็คือทองนะที่นำมาประดับอยู่บนเสื้อผ้านะครับแล้วก็ผ้าคาดบริเวณช่วงเอวหรือว่า บริเวณด้านบนศีรษะที่คาดอยู่บนศีรษะเนี่ยนะครับก็จะเป็นเครื่องประดับที่จะเป็นทองนะฮะ เครื่องประดับพวกนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะมีคุณค่าแล้วก็เป็นสิ่งล้ำค่า นะครับของทางการแต่งกายของทางชาวมาลายูนะครับ เนี่ยครับ เดินดูไล่กันไปนะฮะ เป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์ที่ โดดเด่นนะครับของมาลายูทั้งผู้ชายผู้หญิงนะครับ นี่ก็จะเป็นเสื้อของผู้หญิงนะครับมีผ้าห่มคล้ายๆกับสบายนะฮะบริเวณ ไหล่นะครับคอยคลุมนะครับ นี่คือจุดของห้องที่3นะฮะ เป็นจุดของทั้งมีทั้งเครื่องประดับไม่ว่าจะเป็นพวกสร้อยคอหรือว่าพวกมงกุฎอยู่บริเวณด้านบน นะครับ แล้วก็ผ้าคลุมลักษณะต่างๆนะ รีมาโคลสนะครับนะผ้าคลุมนะครับ ซองเคตนะฮะ songket cloth นะครับ เนี่ยลักษณะของผ้าคลุมผ้าคลุมไหล่คลุมเอวนะครับ ก็ลักษณะนี่ค่อนข้างจะมีทั้งผืนใหญ่แล้วก็ผืนขนาดเล็กนะ นี่ครับ บรรยากาศของบริเวณ ห้องที่3นะครับของพิพิธภัณฑ์สิ่งทอแห่งชาติของ Malaysia นะครับ ตรงนี้เน้นๆเนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับผ้าแล้วก็พวกเครื่องประดับที่ติดอยู่บนเสื้อผ้าของ บรรดาผู้ชายและผู้หญิงของชาวมาลายูนะครับ ก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นที่ทำให้เครื่องแต่งกายของ Malaysia เนี่ยมีความสวยงามนะฮะ เอาครับเดี๋ยวเราไปชมบริเวณห้องจัดแสดงจุดสุดท้ายของพิพิธภัณฑ์สิ่งทอแห่งชาติของ Malaysia กันต่อครับ เอาครับเรามาอยู่กันบริเวณห้องจัดแสดงห้องสุดท้ายหรือว่าจุดสุดท้ายก็เป็นห้องที่4นะที่ผมจะ นำให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ ก็ตรงนี้นี่จะมีเป็นหุ่นจำลองครับลักษณะของ ชุดแต่งกายของ Malaysia นะฮะก็จะมีเป็นแบบหลากหลายเลยนะครับ ตรงนี้นี่จะเป็นชุดแต่งกายแบบของมาเลท้องถิ่นเลยนะครับของชาวมาลายูของผู้ชายแล้วก็ของผู้หญิงนะครับ ก็ชุดแต่งกายนี้เนี่ยจะเป็นชุดแต่งกายของประชากรหลักของประเทศ Malaysia ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นชาวมุสลิมนะครับหรือว่าลูกหลานชาวมาลายูนะฮะ ส่วนตรงด้านนี้เนี่ยที่เห็นสีแดงโดดเด่นเลยเนี่ยก็จะเป็นชุดแต่งกายของคนเชื้อสายจีนนะครับหรือว่าชุดของ Chinese Traditional Costume นะฮะเนี่ยครับทั้งผู้ชายและผู้หญิงฮะโทนสีแดงนี่ก็ จะเป็นสีแห่งความมงคลนะครับของบรรดาคนเชื้อสายจีนนะครับ ไล่ต่อมานี่ก็จะเป็น ชุดแต่งกายของอินเดียนะฮะเนี่ยครับชนชาติอินเดียผู้ชายนี่ก็จะมีการโพกศีรษะนะครับส่วนผู้หญิงนี่ก็จะมีคล้ายๆกับผ้าคลุมไหล่ นะครับเสื้อแขนยาวนะฮะ ส่วนตรงนี้นี่ก็จะเป็นชุดแต่งกายของชาวพื้นเมืองในประเทศ Malaysia ครับ ก็ตรงนี้นี่เขาเรียกกันว่าโอลังอัสลี Semai Traditional Costume นะครับเนี่ยครับชนพื้นเมืองของทาง Malaysia นะครับ ก็จะเป็นเสื้อแขนกุดทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะครับแล้วก็ ชุดเนี่ยแหมดูค่อนข้างจะมีเอกลักษณ์อยู่พอสมควรนะ ตรงนี้นี่ไม่ใช่สายสะพายนะครับ แต่ก็เป็นเอกลักษณ์การแต่งกายของชนพื้นเมืองของเขานะฮะ นี่ก็อีกหนึ่งชุดของ พวกบรรดาชาวพื้นเมืองครับโลตัส นะครับ แล้วก็ลุนบาวังนะฮะเนี่ยครับชุดแต่งกายของชนพื้นเมืองชนพื้นเมืองพวกนี้เนี่ยก็ส่วนใหญ่นี่จะ อาศัยอยู่บนเกาะบอร์เนียวครับซึ่งอยู่ทาง ซีกฝั่งตะวันออกของ Malaysia ก็จะมีพื้นที่ติดกับทางด้านของ กาลิมันตันของอินโดนีเซียแล้วก็ มีพื้นที่ติดกับประเทศบรูไนนะครับ แล้วก็ด้านนี้นี่ก็จะเป็นเครื่องประดับนะครับ เนี่ยครับเครื่องประดับมีทั้งแหวนมีทั้งเป็นคล้ายๆกับ ต่างหูนะครับเนี่ยครับ ส่วนด้านนี้นี่ที่ นักท่องเที่ยวคนนั่งชมกันเนี่ยก็จะเป็นพวก สารคดีนะครับวิธีการทำเกี่ยวกับเครื่องประดับเครื่องแต่งกายนะฮะ นะครับ เรื่องราวของ เครื่องประดับของทั้งชนพื้นเมืองคนชาวมาเล นะครับ กำไลต่างหูนะฮะ ตรงนี้นี่ก็ เราจะเห็นนะครับว่า ชุดพื้นเมืองของ ที่ต่างๆเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันออกไปครับ มาลายูนะก็จะเป็นแบบหนึ่งนะครับ ของจีนก็แบบหนึ่ง อินเดียแบบหนึ่ง ของชนพื้นเมืองก็อีกแบบหนึ่ง นะฮะ ก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ประจำชนชาติหรือว่าประจำเชื้อชาติของพวกเขานะครับ นะครับบรรยากาศบริเวณพื้นที่ด้านภายในนะฮะ เครื่องประดับต่างๆนะครับ เข็มขัด เข็มกลัดนะครับ พวก สายสะพายต่างหูแหวนกำไลข้อมือสร้อยนี่ก็มากันเต็มไปหมดนะครับ ก็ล้วนแต่เป็นสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์แล้วก็มีคุณค่าของ ชนชาติ Malaysia นะฮะ มาที่นี่นี่ก็ถือว่าคุ้มเหมือนกันนะครับ 5 ริงกิต 40 บาทได้ชม เกี่ยวกับเครื่องแต่งกายวัฒนธรรมเอกลักษณ์ต่างๆของ ประเทศ Malaysia นะครับ ไม่เฉพาะแต่บรรดาชาวมุสลิมนะครับ ยังมีชนเชื้อชาติอื่นๆนะฮะที่เราจะได้เห็นกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอินเดียจีนหรือว่าพวกบรรดาชนพื้นเมืองต่างๆที่อยู่บนเกาะบอร์เนียวนะครับ เอาครับสำหรับคลิปบรรยากาศเรื่องราวของพิพิธภัณฑ์สิ่งทอแห่งชาติ Malaysia นะฮะที่ตั้งอยู่ในกรุง Kuala Lumpur ก็คงจะมีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณครับ